โอเคนะผมสําหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาสําหรับการใส่หัวเทียนแต่งไม่ว่าจะเป็นหัวเทียนแบบไล่เขี้ยวหัวเทียนแบบเข็มหรือหัวเทียนแบบสามเขี้ยวที่ใส่แล้วมีปัญหารอบปลายวิ่งไม่ได้มีอาการสะดุด You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, a n d You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. n o w a t e y time no more. โอเคนะคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ y o u ู u ูบชา n e l นัดเอโตะนะครับก็ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทักคลิป,ปใหม่ของผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจนัดเอตโตะด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมน,นะครับผมสามารถกดเข้าไปเพิ่มเพื่อนในเฟซส่วนตัวของผมอีกช่องทางนึงนะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ ใต้คลิปให้ทุกคลิปสำหรับคลิปนี้อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ว่าในการใส่หัวเทียนที่มีการปรับแต่งเคี่ยวโดยการเอาเคี่ยวออกก็จะเป็นหัวเทียนแบบไรเคี่ยวแล้วเราต้องปรับอะไรเพิ่มเติมไหมนะตามที่ผมได้บอกไว้นะครับผมก็ในรถผมนะขอเอารถผมเป็นอ่าเป็นรถ ต้นแบบก็แล้วกันนะครับผมก็ในส่วนของตัวรถผมนะครับที่มีการปรับแต่งเพิ่มของผมจะเพิ่มล็อกของเข็มเร่งขึ้นมาให้น้ำมันมันหนาขึ้นมานิดนึงเพิ่มขึ้นมาแค่ล็อกเดียวขยับล็อกลงเพราะว่าในส่วนของเข็มเร่งของผมที่ใช้นะครับผมตัวนี้มันเป็น enpo นะครับซึ่งปกติ ในส่วนของคาบูเอ็นโปเนี่ยถ้าตามปกติเลยนะครับเข็มเล่งเขาจะไม่สามารถปรับตำแหน่งล็อกของเข็มเล่งได้นะครับผมแต่ในส่วนของคาบูที่ผมใส่ตัวนี้นะผมได้มีการปรับเปลี่ยนเข็มใหม่แล้วนะครับโดยผมใส่เป็นเข็มเล่งของตัวเคเหลี่ยมนะครับผมก็ในคาบูตัวเนี้ยคือผม แต่งสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับผมว่าผมแต่งอะไรบ้างนะครับสามารถไล่กไปดูได้นะครับผมก็หลักๆนะครับผมผมก็จะมีการปรับล็อกกระเล่งปรับล็อกเข็มเล่งนะครับให้มันขยับลงมา1 1ล็อกนะครับผมส่วนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข็มเลิ่งไม่สามารถขยับปรับล็อกได้นะครับผมก็ สามารถเพิ่มนมหนูหลักขึ้นมานะครับอีก1เบอร์นะครับผมก็1เบอร์ในที่นี้ก็คือปรับเพิ่มขึ้นมา5นะครับผมสมมติว่าเราใส่อยู่110อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับนมหนูหลักอยู่1 1 0ยเราก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น115นะครับผมเพราะว่านะครับตามที่ผมสังเกตดูนะครับผมไฟที่มันเกิดขึ้นจากหัวเทียนแบบ ลายเคี้ยวนะครับผมมันจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น,นครับผมคือมันจุดระเบิดได้ดีขึ้นนะครับผมมันจะทําให้รอบปลายของรถเรานะครับคือมันมีอาการในลักษณะของการเผาไหม้ที่หมดจดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมมันจะทําให้น้ํามันออกไปทางบางนิดๆน,นะครับผมซึ่งรถบางคันนะครับผมเมื่อใส่ไปแล้วมันจะเกิดอาการปลายสะดุดนะครับโดยที่ เราใส่หัวเทียนเก่านะที่ไม่มีการปรับแต่งเขี้ยวนี่คือเราไล่ไว้พอดีแล้วนะครับพอดีก็คือน้ำมันมันยังไงละ่ะส่วนผสมมันพอดีแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใส่กับหัวเทียนที่ไหลเคี่ยวนี่มันจะออกไปทางบางนะครับผมผมแนะนําให้นะปรับเพิ่มนมหนูขึ้นอีก1เบอร์นะครับผมซึ่ง เราจะรู้ได้อย่างไงนะครับผมว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันพอดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทรถผมให้ดูนะครับผม๋ยวผมขอสตาร์ทรถก่อนนี่นะอันนี้คือเสียงรถผมนะครับผมซึ่งตามที่ผมสังเกตนะครับผมเมื่อเราปรับนมหนูเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือลักษณะของเสียงท่อนะครับมันจะมีความแน่นเพิ่มขึ้นนะแล้วก็รถมันจะเดินเบาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเดินเบาแบบที่ว่าเบาจริงๆอะ่ะเดี๋ยวผมจะปรับขอบูล,ลงอีกให้ดูนะดูนะครับ คือเสียงอะเสียงมันจะแบบตึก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 อย่างนี้ได้เลยนะอันนี้คือลักษณะของการปรับเซ็ตน้ํามันปรับเซ็ตนมหนูนะครับโดยที่มีความลงตัวนะคืออัตราส่วนผสมอะไรมันมันพอดีหมดเลยนะครับผมรถมันก็จะเดินนิ่งนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้นะครับผมคือ ควันที่ออกมานะรถอะ่ะมันจะมีควันแบบออกสีเทาๆนะครับผมมันมันไม่ออกเชิงสีดำนะแล้วก็ไม่ได้ออกสีขาวนะครับผมอันเนี้ยคือมันอา,อาการของน้ำมันนะครับผมที่มันติดหนาอยู่นิดๆนะครับผมซึ่งถ้ามันออกในลักษณะเนี้ยรถมันจะมีกำลังนะครับผมจะทำให้แบบเรา ขี่แล้วอ่ะมันไม่สะดุดมันไม่วอดทั้งรอบต้นรอบปลายนะครับมันสามารถที่จะอ่าเปิดคันเร่งได้เลยนะครับโดยที่มันไม่วอดนะผมโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะพาขี่ดูนะผมเวลาเราขี่แล้วเราบิดบิดคันเร่งอยู่ในสมมติว่าเราขี่อยู่เกียร์สเกียร์ส่เงี้ยแต่ว่าเราเราขี่ในแบบความเร็วที่ต่ำๆใช่ไหมครับ มเล็ที่ต่ำๆเนี่ยเวลาเราบิดเคร่งลงสุดหมดปอกนะรถมันจะไม่เขาเรียกอะไรล่ะอ้วกอากาศหรืออ้วกน้ํามันนะโอเคเดี๋ยวเราไปขี่กันดูว่ามันเป็นลักษณะอาการยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูนะครับผม ที่การสังเกตนะครับว่ารถเราปรับเซ็ตขบูได้ดีได้ถูกต้องไหมนผมอันนี้คือลักษณะของการปรับเซ็ตนุมหนูนะครับให้มันมีความพอดีแล้วนะครับผมเมื่อเราขี่ในรอบต่ำนะครับผมขี่ในรอบต่ำเนี้ยเราปิดคันเร่งแบบว่า คือบิดบิดกระแทกขึ้นอย่างนี้นะครับผมนี่นะเยน,นะนนะนนะคือรถมันจะสามารถบิดไปได้นะครับโดยที่มันจะไม่มีอาการสะดุดนะ อันนี้คือลักษณะของการปรับเซตนมหนูให้มันลงตัวกันนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นทิคเล็กนๆน้อยๆนะครับสำหรับการปานะรปับแต่งส่วนผสมเนาะอาอย่างนี้ดีกว่าปรับแต่งส่วนผสมให้มันเหมาะสมกับหัวเทียนแบบไร้เขี้ยวหรือหัวเทียนแต่ง แบบลักษณะอื่นๆนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ปละมาณนี้นะครับผมเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมที่อยากจะปรับแต่งรถของเราให้มันขับสนุกนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้านะมีน้องๆนะครับผมที่ทักผมเข้ามาแล้วก็อยากจะให้ผมนะครับ อบอกวิธีการไล่หนุ่มหนูอากาศนะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะใส่เบอร์ไหนแล้วมันพอดีกับรถนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไล่หนุมหนูอากาศแล้วก็ดูอาการของรถที่เกิดขึ้นนะผมว่าหนุมหนูอากาศเราจะใส่เบอร์ไหนมันถึงจะพอดีนะับโอเครอติดตามกันนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับช่องหน้าเดโตอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องหน้าเดโตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม